รถไฟออกแล้วนะคะทุกคนค่ะ
ขณะนี้รัฐอยู่บนรถไฟแล้วนะคะ ด้วยรถไฟสายกราเชียเอ็กซ์เพรส รถไฟสายกราเชียเอ็กซ์เพรสเป็นรถไฟด่วนที่ขึ้นชื่อที่สุดของประเทศสวิส ขึ้นชื่อว่าเป็นรถไฟด่วนแต่วิ่งช้าที่สุดของโลกค่ะ รัฐกำลังจะเดินทางไปเมืองซามัดนะคะ การที่เราจะเดินทางด้วยรถไฟสายกราเชียเอ็กซ์เพรสเราจะต้องจองตั๋วล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งเดือน เพราะว่ารถไฟจะวิ่งแค่หนึ่งเที่ยวต่อวันในหน้าหนาว รถไฟจะเริ่มเดินทางที่เมืองซันมอริตและก็ปลายทางอยู่ที่เมืองสมัด เรามาดักรอขึ้นรถที่เมืองครัวนะคะ ระยะเดินทางจากเมืองครัวไปเมืองสมัดประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง
อันนี้คืออะไรคะ What is that?
Chicken masala.
Chicken masala. Good appetit. มาแล้วค่ะกับข้าวมื้อเที่ยงนะคะ
อาหารบนรถไฟนะคะ
Dankeschön. Danke. Danke. Dankeschön. อันนี้ชไวบราเดนนะคะ หมู หมูผัด อาหารมื้อเที่ยงค่ะ
หลังจากทานข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะพาทุกๆคนชมความงาม แล้วก็ทิวทัศน์สองฝั่งข้างทางต่อนะคะทุกคนค่ะ
ตอนนี้รถไฟกำลังจะจอดที่สถานีไดซันทิช
เห็นหมู่บ้านไหมคะ หลังคาปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ สวยๆ
ตอนนี้กำลังข้ามสะพานนะคะทุกคนค่ะ อันนี้เรากำลังจะ มุ่งหน้าไปอาเดอร์แมทนะคะ สถานีต่อไปนะคะ
ระหว่างเดินทางนะคะทุกคนค่ะ รถไฟเขาก็จะวิ่งไต่ระดับ ขึ้นลงตามสภาพภูเขานะคะ ถ้าเจอภูเขาลูกไหนที่สูงเขาก็จะไต่ระดับขึ้นสูงนะคะ พอมาเจอภูเขาลูกที่ต่ำก็จะไต่ระดับลงต่ำนะคะ สลับกันไปนะคะ
ระหว่างทางก็จะมี วิวสวยๆให้ทุกคนได้ชมกันนะคะทุกคนค่ะ
มองเห็นนู่นนะภูเขาทั้งเล็กทั้งใหญ่นะคะ ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะทุกคน
จากครัวถึงสมัดนะคะ สมัดประมาณ ห้าชั่วโมง ห้าถึงหกชั่วโมงนะคะ
Tunnel überall, wo gehen, Schnee weg und Steine, keine Baum mehr stehen.
อือฮึ รถไฟกำลังลอดอุโมงค์ อือฮะ
Guck hier, Seilbahn. Gucken unten. Sehr tief Wasser machen.
อือฮึ
Ich glaube, kleiner Wasserfall.
ตอนนี้เราไต่ระดับขึ้นมาสูงๆแล้วนะคะทุกคนค่ะ
Gucken dort, Havelift ganz.
นั่งรถไฟผ่านเมืองต่างๆนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวนะคะ เขาพากันมาเล่นสกีในหน้าหนาวนะคะ
เห็นไหมคะด้านบนทุกคนค่ะ อันนั้นเป็นที่กั้น กั้นหิมะไม่ให้ไหลลงมานะคะ ฝั่งนี้เขาก็จะทำเยอะนะคะ เพราะว่า มีภูเขาเยอะ เขาก็กั้นไม่ให้หิมะมัน ถล่มมาฝั่งรถไฟนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นรางรถไฟนะคะ รถไฟต้องวิ่ง
Heiß oder kalt?
Na, jetzt zu spät. Kommen halt.
งามค่ะพี่น้องค่ะ งามงาม ขนาดยังบ่ได้ฮอดสูงๆนะคะเนี่ย อันนี้ยังแค่บ่ถึงเคิ่งทางนะพี่น้องค่ะ มื้อนี้อากาศดีแน่ มีแดดออกนะคะพี่น้อง ได้เหลียวเห็นสูงๆไกลๆนำ ทุกคนค่ะ เทือกเขาที่เราเห็นตลอดเส้นทางเดินทางนะคะ ก็คือเทือกเขาแอลป์นะคะ ทุกคนค่ะ เป็นเทือกเขาที่ใหญ่ที่สุดของทวีปยุโรปนะคะ ที่ผ่าเชื่อมโยงระหว่างประเทศสวิส เยอรมัน ฝรั่งเศส อิตาลี ออสเตรีย อุน ลิกเกนสไตน์ตอนนี้จะถึงสถานีซามัดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ กำลังเตรียมตัวจะจอดแล้วนะคะ รถกำลังรถไฟกำลังจะจอดนะคะ มาถึงเมืองซามัด หิมะไม่ค่อยเยอะนะคะวันนี้ สามารถสามารถถึงแล้วนะคะทุกคนค่ะซามัดสิ้นสุดการเดินทางจากครัวถึงซามัดนะคะทุกคนค่ะ กับรถไฟกาเชียเอ็กซ์เพรสรถไฟด่วนที่ช้าที่สุดในโลกนะคะ ตรงนี้สถานีรถไฟซามัดนะคะทุกคนค่ะตรงนี้จะเป็นรถโรงแรมนะคะ ที่เขามารับผู้โดยสารนะคะ มารับลูกค้านะคะ ตอนนี้เรารอรถของโรงแรมมารับนะคะ มีรถม้าด้วยนะคะทุกคนค่ะตอนนี้อยู่บนแท็กซี่แล้วนะคะทุกคนค่ะ กำลังจะไปที่โรงแรมนะคะ อันนี้ห้องพักนะคะ โรงแรมนะคะ ห้องไม่ใหญ่นะคะ เพราะว่าที่นี่ที่แพง โรงแรมที่นี่เยอะมากๆเลยค่ะ อันนู้นก็โรงแรม อันนู้นก็โรงแรม โรงแรม ตอนนี้ถึง ห้องพักแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็เหนื่อยมาทั้งวันนะคะ ออกจากบ้านตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะคะ จนตอนนี้ก็เกือบหกโมงแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาทุกคนไป เลาะนะคะ ไปเลาะพรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้จะไปขึ้นเขานะคะ วันนี้พักผ่อนก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ